สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามารู้จักกับ กระบุกป่านะคะ หรือกระบุกเนื้อทรายนะคะ เรามาดูใบกันนะคะ ใบคล้ายๆกระบุกไข่เลยนะคะ แต่สังเกตง่ายๆว่าเป็นกระบุกเนื้อทรายคือจะมีเม็ด แบบนี้นะคะ เมื่อมันลงดินแล้ว สามารถงอกใหม่เป็นต้นได้นะคะ แบบนี้ จะมีเม็ด เม็ดตามใบเนี่ยค่ะ ลำต้นนะคะ ลักษณะลำต้นของมัน เรียบค่ะ แล้วก็มีลายนะคะ บางต้นลายก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ สังเกตได้ว่าจะมีเม็ดเอาไว้ขยายพันธุ์ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งก็ลายอีกแบบหนึ่งนะคะ ลายมันต่างกันมากเลย ก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่พันธุ์เดียวกันนะคะ เป็นกระบุกเนื้อทราย นี่ค่ะ สังเกตง่ายๆตรงพวกเม็ดตรงนี้นะคะ มันจะมีทุกต้นเลยค่ะ เป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ตรงขามัน นี่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมลายแต่ละต้น บางต้นไม่เหมือนกัน บางต้นก็เหมือนกันนะคะ นี่ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ สังเกตง่ายๆคือ กระบุกเนื้อทรายจะมีเม็ดแบบนี้ ไว้ขยายพันธุ์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น เมล็ดพันธุ์อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่สังเกตจากต้นง่ายๆคือ ต้องมีแบบนี้ ที่ใบ ลำต้นเรียบ ไม่ขรุขระนะคะ มาค่ะ เราจะขูดให้ดู นะคะ ว่าเนื้อลักษณะเนื้อจะเป็นยังไง เราจะขูดให้ดูนะคะ นี่ต้นนี้เลย ชึบ ง่ายๆ ขูดง่าย นี่ ขูดง่ายมากเลย มีปะเนี่ย นี่ค่ะ ลักษณะหัวมัน แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูกันนะคะ แบบนี้เลยเนาะ อืม นี่คือลักษณะเนื้อของมันนะคะ จะเป็นเนื้อแบบทรายๆนะคะ ใครไม่รู้จักทำกินห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีความคันมากเลยค่ะ ใครทำวิธีไม่ถูกต้อง ความคันจะไม่หายไปนะคะ สามารถเอาไปทำเป็นเส้นบุก วุ้นบุก ที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูต้นกระบุกบ้านกันนะคะ นี่กระบุกบ้านที่ปลูกไว้นะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้เลย ลักษณะใบของมันนะคะ เรามาดูกันที่ลำต้นนะคะ ลำต้นสามารถทานได้นะคะ แต่ตอนนี้มันแก่แล้วค่ะ มีลายเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ส่วนต้นเล็กก็จะมีลายที่อ่อนสี สีอ่อนลงนะคะ สีลำต้นจะอ่อน บางต้นก็เข้ม วันนี้จะขูดให้ดูนะคะว่าลักษณะหัวจะเป็นยังไง อันนี้คือต้นเล็กๆนี่คือลำต้นมันนะคะ ข้างในมัน ตอนนี้มันแก่แล้วนะคะ ไม่สามารถทานได้ มันเหนียวค่ะ เราจะขูดหัวให้ดูกันนะคะ นี่เป็นหัวที่เราขูดขึ้นมาได้นะคะ ลักษณะหัวของมันเป็นเหมือนมันเลยนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะคะ ตอนที่ยังดิบๆมีความคันนิดนึงค่ะ แต่ไม่มาก เมื่อไปผ่านความร้อนแล้ว ความคันก็จะหายไปนะคะ แต่ถ้าเมื่อมันสุกแล้วมันจะนุ่มเหมือนพวกมันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามารู้จักต้นกระบุกคางคกกันนะคะ นี่คือลักษณะใบของมันนะคะ คล้ายๆใบกระบุกว่านหรือกระบุกไข่เลยนะคะ แต่สังเกตง่ายๆแค่อย่างเดียวว่าเป็นกระบุกคางคกคือ ลำต้นค่ะ ลำต้นขรุขระ ตะปุ่มตะป่ำเหมือนผิวคางคกเลยนะคะ ลำต้นกระบุกคางคกนะคะ ลักษณะผิวมันจะเป็นขรุขระเลยนะคะ ว่าเป็นกระบุกคางคก ชื่อของมันก็คือ มาจากคือผิวของต้นมัน ขรุขระเหมือนคางคก เขาก็เลยเรียกกันว่ากระบุกคางคกนะคะ ลำต้นไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะคะ ไม่เคยทำ ไม่เคยเอามาทำกินสักครั้งนะคะ ใครไม่รู้จักกิน อย่าหากินนะคะ มันอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ วันนี้เราจะมาขูดหัวให้ดูกันนะคะ ว่าลักษณะหัวมันจะเป็นยังไง มาค่ะ เราจะขูดหัวให้ดูกันนะคะ ง่ายนะคะ นี่เป็นลักษณะลำต้นในข้างในนะคะ ผิวลำต้นขรุขระมาก สาดไปหมดเลยนะคะ นี่เป็นลักษณะหัวของมันนะคะ เดี๋ยวจะผ่าข้างในให้ดูค่ะว่าลักษณะเนื้อเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มผ่าหัวให้ดูกันนะคะ นี่เป็นลักษณะหัวข้างในมันนะคะ มันคล้ายๆกัน คล้ายเหมือนกระบุกไข่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะคะ ไม่เคยมาทำอาหารกินนะคะ ใครไม่รู้จักอย่าหาทำกินนะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ